ถ้าไม่อยากเกิดอุบัติเหตุเพราะที่ปัดน้ำฝนโปรดดูคลิปนี้ครับ นะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับที่ปัดอยู่หน้ารถของเรานะครับมีอายุใช้งานเพียงแค่1ปีเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเกิดยางเสื่อมสภาพหรือยางแข็งนะครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับเวลาจอดรถตากแดดก็จะกังวลเวลาแบบเอารถไปตากแดดแล้วก็ยกที่ปัดน้ำฝนขึ้นนะครับโบ๊ทแนะนำว่าอย่าทำนะครับเพราะว่าในตัวปัดน้ำฝนนะครับก็จะมีก้านสปริงอยู่การที่เรายกเขาค้างไว้นะครับมันจะเป็นการยืดของสปริงนะครับผมนี่เดี๋ยวโบ๊ทแปะรูปนะครับพอสปริงยืดนะครับทีนี้แทนที่เราจะควรแค่เปลี่ยนแค่ยางนะครับฉะนั้นแล้วเราต้องเปลี่ยนสปริงด้วยวิธีป้องกันนะครับให้ใช้ปกติเลยและถ้ารถคันไหนไม่ค่อยได้ใช้นะครับสัปดาห์หนึ่งนะครับเราควรฉีดที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ล้างกระจกแล้วก็ให้เขาได้ทำงานกระจกนะครับเพื่อเป็นการยืดอายุของยางปัดน้ำฝนด้วยนะครับผมนะครับแล้วก็ฝากเรื่องนะครับแทนที่เราจะเสียเงินแค่หลักร้อยกลายเป็นว่าเราต้องซื้อที่ก้านปัดน้ำฝนใหม่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆนะครับไปใช้ยามหน้าฝนนะครับก็ดีหรือว่าทุกๆหน้าก็ดีนะครับพี่ๆคนไหนสนใจรถอีซูซุก็อย่าลืมบนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ